กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินกับพา FC ทุกท่านมาติดตามเลขคำนวณกับลุงก๊อด ซึ่งก็ได้เข้ามาหลายงวดแล้ว แต่ว่างวดที่ผ่านมาแอดมินบ่ได้มาติดตาม เพราะว่าลุงก๊อดเพิ่นบ่ค่อยว่าง มื้อนี้ลุงก๊อดเพิ่นว่าง แอดมินก็เลยต้องพา FC มาติดตามเลขคำนวณ ไปกันค่ะ ไปเบิ่งเลขคำนวณของลุงก๊อดกันเลยค่ะว่า จะมีเลขเด็ดๆตัวใดมาฝาก FC ทุกท่านบ้าง ไปกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะในงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาติดตามอีหลีครับท่านผู้ชมงวดนี้พอเที่ยงก็ได้ฝ่าวมาเพื่อว่า FC หลายๆท่านที่ยังต้องการอยากเบิ่งสูตรหวยคำนวณลุงก๊อดจะได้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งสลากกินแบ่งรัฐของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะหรือฝันมีความฝันแล้วบ่ลุงงวดนี้
ว่าฝันบางสองสามมื้อหั่นก็ฝันเห็นจังได๋ฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
งูใหญ่สามตัว
อ้าว
มีแต่งูงูเห่างูจงอาง มีแต่งูสารพิษละสามตัวมีแต่ตัวใหญ่เลย ไปที่แรกก็ไปอยู่กับน้ำมันนั่นน่ะ ไปอยู่มันก็อัน ไปหยอกมันนั่นนะมันก็บ่ติงบ่หยังได้ไอ้งูเห่านั่นน่ะ
งูนั่น
แม่นสามตัว มีแต่ตัวใหญ่งูทั้งท่านตัวหนึ่ง มันอยู่นำกัน บัดนี้ไปเฮ็ดผิดใจเพิ่นจังไดดอก ไปเฮ็ดมือจังซี่นะใส่เพิ่น
เฮ็ดหยอกเพิ่น
สิเฮ็ดหยอกเพิ่นศูนย์ซะแล้วบัดนี้อัน <laughs> สิมาไล่กัดสิมาไล่กัดบัดนี้ก็เลยอันบอกอ้ายนะ อ้ายคิงๆนะ
ครับ
เพิ่นนั่นว่าอัน งูเจ้ามันอันดื้อเด้อว่าซั่นมาหามันเด้อว่าซั่นดอกเพิ่นก็ย่างมาย่างมาก็ เราก็บอกมันไปอยู่นำกัน มันก็ไปอยู่นำกัน
โอ
เพราะว่าที่แรกผมเฮ็ดหยอกมันเฮ็ดแนวนี้
้
<laughs> เฮ็ดแนวนี้
โอ้งูนั่น
มันสิว่าสอน
งูเขาพี่ชาย
งูนั่นก็บ่แม่นงูของพี่ชายหรอกแต่ว่าพี่ชายนั่น เราก็อันมาแบบว่าคือจังเป็นหมองูหมอหยังทำนองนั้นนะ แต่ว่าเราก็ว่าเบิ่งงูไว้ท่านี่เด้อ เราก็ย่างไปใส่ดอก
ครับ
ก็หยอกกับมันอยู่หั่นงูสามตัวนั่นน่ะก็อยู่นำกันน่ะกับมัน แต่ว่างูหังมีแต่งูสารพิษ
งูใหญ่เขาแปลว่าหยัง
งูเห่า งูเห่าแล้วก็งูทำท่านแล้วก็งูจงอางตัวนี้
เขาแปลว่าหยังงูใหญ่
งูนั่นคันลาวเฮานั่นก็แปลว่าหาเนาะ
งูแปลว่าหาบ่ลุง
แม่นเขมรนั่นปัว ปัวก็แปดตัว <laughs> ปัวแปดว่าซั่นคันเขมรว่าเด้
พวกก็แปด
แต่ว่ามันก็บ่ได้ฝันโดนน่ะเห็นงูแต่ว่าคันฝันเห็นเรือนั่นกับงูนี่ก็ มันก็เลขตัวเดียวกัน แต่ว่าเลขตัวนี้บ่เข้าในเลขเก่งนะ
ตัวใดลุง บ่เข้าในเลข
บ่เข้าในเลขเก่งคำนวณ
คำนวณ
แต่ว่าเป็นเลขฝัน แต่ว่าเลขคำนวณงวดนี้ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวเลย
ได้ตัวเดียวโคโลเลยมาลงตัวเดียวคือเขียวก่อนๆนั่นน่ะ4ตัวเดียว4ก็มาแน่นๆอันชุดก่อน งวดนี้
งวดนี้ให้วิ่งตัวใดลุงงวดนี้
วิ่ง4
วิ่ง4
แม่น
วิ่ง4
วิ่ง4จังว่าสิหาคู่มันตัวใดไอ้อันมาเป็นคู่วิ่งมันอีกนะ แต่ว่าหรือสิเอาตัวเดียวแข็งๆนี่แหละ
ตัวเดียวแขนๆนี่ล่ะ
ตัวเดียวแข็งๆนี่แหละ4นี่ล่ะ
เอาจับคู่ให้แน่ลุง
แนว มันคำนวณ เอาเขียนทีละนะหรือ
นั่งเขียนบ่เก่ง
บ่มา
เอาลุงนั่นล่ะ
เอ้ย
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เขียน
แอดมินเฮาเขียนบ่เก่งครับบ่แม่นบ่คือแอดมินไอ กันแอดมินไอมานี่แอดมินไอรับผิดชอบหน้าที่ เรียนหนังสือนะครับผมแอดมินไอก็เรียนหนังสือ
เอาหน้านี้เนาะ
ครับเอารวดลุงนั่นละ แต่ว่าแต่เก่าคันฝัน
ห่วยเขียนไปเบิดเลยตัวนี้
เห็นงูนี่ก็เป็น
ลุงต้อมลุงแต้ม
คัน ว่าปั้วปั้วก็เป็น8เนาะลุงเนาะ
เออ
แต่งูสามตัว
พวกแปดและเขมรเพิ่นว่า
มันจะเป็น53หรือ83บ่ท่านผู้ชม
ที่ 16เลยเนาะ
อันนี้ ครับวันที่16มิถุนายน พอเที่ยงก็แปลเป็นสารเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองให้ท่านผู้ชมลองแปลมึงนำกันครับผมว่าที่ลุงก๊อดฝันเห็นงูนี่ว่าเป็นตัวใดแต่ลุงก๊อดว่าขันปุ๊เป็นภาษาเขมรนี่สิแปลว่าปั้ว ปั้วกับ8แต่ภาษาลาวเฮานี่งูเป็น5แต่มี3ตัว ก็คิดเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็แปลให้ฟังกันละ83หรือว่า53แล้วแต่ลุงก๊อดเราฝันแล้วว่าเราเคยเห็นเป็น5แม่น
วิ่ง4
วิ่ง4ครับท่านผู้ชมสูตรคำนวณลุงก๊อดว่าบ่เข้ากันเลยกับที่ความฝัน
เอาวิ่ง4แขนๆนี่แหละจับคู่เนาะ
ครับ วิ่ง4เด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงก๊อดจะจับคู่ให้ครับผม บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมบางครั้งนี่
ไม่เอกหรือไม่โทรกูนะ
ไม่เอกครับ
ไม่เอกเนาะ จับคู่
ลุงก๊อดนี่บางครั้งกับเขาทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่งของลุงก๊อดนี่ก็บ่ค่อยพลาดเด้ครับท่านผู้ชมหรือว่าเลขดับ นี่ก็ลุงก๊อดให้มางวดนั้นว่าบ่มี8ก็บ่มีอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ บ่มี8หรือว่าบ่มี4นี่ล่ะพอเที่ยงก็จำบ่ได้แต่ว่าเลขจับคู่นี่เคยเข้าทั้งล่างทั้งบน
เอาสิก็ได้เนาะเขียนเนาะ
ครับบ่เลยครับบ่เป็นหยังเห็นชัดเจนอยู่ครับลุง จับคู่ให้40 49แล้วก็47ลุงก๊อดว่ามีตัวเดียวงวดนี้
เอาตัวรองบ่
เอาครับผมตัวกันไว้นำได้ไหมล่ะลุง
ตัวกันนี่สิเป็น9 รองเนาะ
ครับ
9 จับคู่
คอควายสระอูไม้เอกซื่อๆ ลุง
นะ
คอควายสระอูไม้เอก
คู่เนาะ ตัวนี้เนาะ แม่น บ่ จับ
บ่เป็นหยังดอกครับ
จับคู่
ครับ เอาโลด เอฟซีเพิ่นสิฮู้จักคือเก่าหั่นล่ะ
97 95 แล้วก็ 93 สามตัว
สามตัวมีจักชุดลุง
สามตัวนี่ก็
พอเที่ยงจะเว้าเลขงูให้ฟังอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ลุงก๊อดเพิ่นฝัน ฝันว่าเห็นงูใหญ่ครับ งูพญางูจงอาง งูเห่า แล้วก็เป็นงูทำทาง มีแต่งูอสรพิษ แบบที่ว่าพิษได้หลายครับผมเนาะ ถ้าภาษาเขมรงูเขาจะเป็นพวก พวกกับแปด ภาษาลาวเพิ่นลุงก๊อดบอกว่าตีเป็นห้า แต่ว่าก็บ่เข้ากันกับเลขที่ลุงก๊อดเป็นสูตรหวยคำนวณ
ได้ตัวเดียวงวดนี้คำนวณ
คำนวณได้ตัวเดียวครับท่านผู้ชม นี่วิ่ง 4 รอง 9 วิ่งตัวเน้น เน้นวิ่ง 4 ครับ แต่ว่าตัวรองมันวิ่งก็คือ 9 จับคู่ให้ 40 49 47 ตัวรองก็คือ 97 95 93 สามตัวก็ 795 749
อ้าว เน้นให้สองคู่หลักเก้าก็ได้
เน้นเด้อครับ ที่ขีดปากกาแดงนะครับ 40 กับ 49 นั่น หลัก 4 มี 40 กับ 49 ที่ลุงก๊อดบอกว่าเน้น หลัก 9 นี่มี 97 กับ 95 ถ้าสามตัวนี้เป็น 795 เอา ท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งนำกันครับผม แต่ว่าแต่ละสูตรนี่มันก็มาบ่คือกันครับ งวดนี้ นี่ครับผมเนาะ เห็นครับผม ชัดเจนเลย วิ่ง 4 จับคู่ 40 49 47 เน้น 40 กับ 49
เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นเบิ่ง
ต้องไปเปรียบเทียบเบิ่งเนาะลุงเนาะ
ลองเทียบเบิ่ง คันมั่นใจก็กับอาจารย์อื่นมาก็เพื่อมันเข้ากันเนาะ
ครับ ค่อยลงทุนเนาะลุงเนาะ
ให้เป็นแนวทาง
ให้แค่เป็นแนวทาง
ถ้ามันเข้ามันถืก แต่ว่ามันก็ถืกมาอยู่เรื่อยๆ คือกันนั่นแหละ เลขวิ่งนั่น แต่ว่าจับคู่นั่นเป็นบางโอกาสคือกัน
บางเทื่อก็เข้าสามงวดซ้อนคือกันเด้อ จับคู่ก็ได้
เออ
เข้าทั้งล่างทั้งบนก็เห็นมาแล้ว
แต่ว่างวดนี้ได้ 4 ตัวเดียว เฮ็ดจังได๋ก็ลงเลข 4
แม่นบ่ลุง
เฮ็ดจังได๋ก็ลงเลข 4
<laughs> เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังได๋ไปก็ลงเลข 4 ก็
แม่น
ก็เลยขอเป็นเลข 4 ตัวเดียว แต่ว่าก็รองให้ไว้อยู่
แต่ว่ารองให้อยู่เป็น 9
ก็บ่หลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่หลายครับ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ พ่อเทืองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ
เลขก็ ท่านผู้ชม หกคู่ เลขสามตัวก็สองคู่เนาะ
ครับ ลุงก๊อดก็บอกว่าแค่เป็นแนวทาง ลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับอาจารย์ดังๆ มาจากสำนักอื่นๆ เพื่อว่าอาจจะมีตัวใดที่ไปตรงกัน ที่ท่านผู้ชมอาจจะชื่นชอบ <coughs> มักก็ค่อยจัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปไปเบิ่งหน้าจอครับผม แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง เพราะว่าก็ยังได้อีกหลายมื้ออยู่ครับผม ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะถูกอกถูกใจเนาะ ตัวเลขของลุงก๊อดสูตรหวยเงินล้านครับผม สุดท้ายก็ขอบคุณลุงก๊อดครับผมที่ให้ความฝันดีๆแต่ความฝันนี่พอได้ถามลุงก๊อดอยู่ว่าลุงก๊อดแปลว่าได้แปล
ครับ
คันแปลเป็นเลขแปลเป็นหยัง
ก็แปลนั่นแปลเป็นห้าน่ะ ในความฝันนั่นนะ แต่เลขฝันน่ะ
แปลตัวเดียวสิบ่เป็นห้า
ห้า
งูสามตัว
งูสามตัว สิเป็น 53 บ่แม่นนะ
<laughs> เอ้า ลุงก๊อดก็บอกแล้วครับ ลุงก๊อดว่าคันสิเป็น 53
คันเก้ามานี่จะเป็น 97 กับ 95 นี่มีส่วน นี่ละ 40 กับ 49 นี่ก็หลักสี่ถ้ามานะ แต่ว่าซื้อก็กลับไปเบิ่งนำนี่เด้อล่ะ
ไปแล้วก็ต้องกลับเนาะลุงเนาะ ไปแล้วเราก็ต้องกลับนำ
ง่ายได้
ขึ้นบนลงล่างครับท่านผู้ชม
ค่ะ คลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ก็สุดท้ายก็ขอขอบบุญขอบคุณลุงก๊อด ซึ่งมาแบ่งปันเลขคำนวณตัวเลขเด็ดๆ ให้เอฟซีได้ฟังได้เบิ่ง ก็ขอฝากขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่ติดตามชมช่องไอสตาร์ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ